สวัสดีครับ ผมนายมนตรีบุญยกิติครับ ก็เป็นผู้ผ่านการอบรมหลักสูตรดิจิตอลชุมชน จากกศน.ตำบลโคกขมิ้น อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย แรกเริ่มที่เข้าร่วมในการอบรมก็คือได้รับข้อมูลข่าวสารจากทางพ่อแม่พี่น้องในชุมชนให้ชักชวนกัน เพื่อขยายโอกาสในการทำการตลาดผลผลิตที่เป็นงานเกษตรของพวกเราครับ จากการที่ได้รับการอบรมนะครับ ก็ทางด้านคุณครูวิทยากรกศน.นะครับ ก็เป็นผู้มีความรู้ความชำนาญนะครับ ตรงนี้เราก็ได้ประสบการณ์ แล้วก็ได้รับการเรียนรู้ในเรื่องของการทำตลาดออนไลน์นะครับ ได้มีความรู้เพิ่มขึ้นมากนะครับ จากเดิมที่เรายังไม่เคยนะครับ ในการใช้สื่อออนไลน์ในการทำการตลาดเลยนะครับ ก็ทางการเรียนก็เป็นไปอย่างเป็นกันเองนะครับ คุณครูก็มีความรู้ความสามารถ นักเรียนก็ได้รับความรู้อย่างเต็มที่ครับ ในส่วนตัวที่ผมทำในด้านการเกษตรครับ ก็จะมีทางด้านทำปลูกผักสลัดนะครับ เป็นหลัก แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งคือในเรื่องของผักคะน้าเคลนะครับ ผักคะน้าเคล ก็ตอนนี้ผักสลัดที่ทำเรื่องการตลาดก็ค่อนข้างจะขายดี <laughs> ตอนนี้ก็กำลังจะคิดเพิ่มในเรื่องของโรงเรือนเพื่อเพิ่มเพิ่มผลผลิตให้มากขึ้นนะครับ ไม่เพียงพอ ตอนนี้ก็ถือว่าทำตลาดแล้วก็ตลาดมีมากกว่าที่เราที่ผมคิดไว้นะครับ ตอนนี้ก็จะพยายามขยายพื้นที่ขยายโรงเรือนต่อนะครับ ตอนนี้ก็ได้รับประโยชน์จากการอบรมอย่างคิดว่าดีที่สุดครับ ในเรื่องการตลาดนะครับ ผมก็ได้ทำการขายผ่านในเรื่องของเพจ Facebook นะครับ ชื่อเพจสวนผักปลอดสารบ้านณัฐดาครับ ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามก็เป็นพี่น้องในชุมชน แล้วก็มีในเรื่องของกลุ่มตลาดที่เป็นผักสีเขียวนะครับ ตอนนี้ก็ตลาดหลักก็คือทางด้านเพจ Facebook แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตลาดสีเขียวที่เป็นกลุ่มศูนย์เรียนรู้บ้านน้อยคีรีนะครับ ซึ่งทำการตลาดวางตลาดอยู่ที่ปตท.หนองหินนะครับ ชื่อตลาดสีเขียว มีสมามีในเรื่องของลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำผู้รักสุขภาพนะครับ ที่เขาต้องการบริโภคผักสีเขียวหรือว่าผักปลอดสารหรือผักปลอดภัยนะครับ ตอนนี้ก็มีช่องทางนี้อยู่สำหรับในเรื่องของการทำเกษตรก็ส่วนของรายได้ก็เป็น ถือว่า ช่วยในการ สนับสนุนของพวกจุนเจือเรื่องครอบครัวได้นะครับ จากที่เรามีอาชีพหลักคือทำอ้อยเป็นหลัก ตรงเกษตร ปลอดสารตัวนี้เราทำเสริมขึ้นมาเพื่อเป็น รายได้ช่วยในครอบครัวนะครับ ในเรื่องการขยายตลาดนี่เราคิดว่าใช้ดิจิตอลมาช่วยนะครับ เป็นตลาดดิจิตอล โคกขมิ้นสีเขียวหรือว่ากลุ่มตลาดสีเขียวที่จะ เวลาเพื่อสำหรับพี่น้องที่เขาต้องการ ในเรื่องของผักของเราที่เราโพสต์อย่างเงี้ย แล้วก็พี่น้องต้องการในส่วนของ ผัก ในส่วนของผักที่ เป็น เป็นผักปลอดภัย ตรงนี้เราก็จะเป็นการสื่อสารกันโดยที่ไม่ต้องมาที่ตลาดสดแบบเดิม ก็จะเป็นตลาดตลาดสดออนไลน์แทนนะครับ จะสะดวกในการ พบปะกันทางด้านดิจิตอลและทางด้านโทรศัพท์ แล้วก็ผัก ที่เราคิดไว้ก็คือส่งให้กับผู้บริโภคให้กับพี่น้องโดยตรง ก็จะเป็นผักที่สดใหม่นะครับ พี่น้องก็จะได้รับการ ผักที่สดใหม่ไปรับประทาน แล้วก็การซื้อขายไม่ต้องมาเดินตลาดสดเหมือนเดิมละ ก็จะแค่ดูในเรื่องของ Facebook ในเรื่องของกลุ่มที่เราทำขึ้นมา อย่างนี้จะช่วยให้เราสะดวกขึ้น แล้วก็ได้รับ ประโยชน์จากเทคโนโลยีตรงนี้นะครับ ซึ่งเดิมเรายังไม่เคยมีไม่เคยทำ ตลาดสดก็คือเราจะต้องไปเดินไปหาซื้อในตลาด ซึ่งเราก็ไม่รู้จะได้ผักที่เราต้องการหรือเปล่า อนาคตเราก็จะเป็นตลาดดิจิตอลแทน อันนี้คิดว่าจะได้รับประโยชน์ มากที่สุดเป็น อนาคตของตลาด ผักสีเขียวเราด้วย แล้วก็เป็นพี่น้องเพิ่มเพิ่มโอกาสให้พี่น้อง ในการช้อปปิ้งในการเลือกซื้อได้ด้วยครับ อยากจะ ขอขอบคุณนะครับในเรื่องของการอบรมแล้วก็เรื่องของ อบรมเรื่องดิจิตอลชุมชนที่ ได้เข้ามา ช่วยเหลือชุมชนนะครับ ให้เรามีโอกาสในเรื่องการทำตลาดทางด้านดิจิตอลนะครับ ตรงนี้คิดว่าได้รับ ประโยชน์แล้วก็ ทางด้าน ขอขอบคุณอีกทีนะครับ ทางด้านกศนที่ให้การอบรมพวกเรานะครับ แล้วก็ คิดว่าอนาคตเราจะมี เพจแอดมินที่ ทำในเรื่องของการตลาดดิจิตอลในชุมชนของเราเพิ่มขยายตัวขยาย ผู้ที่จะทำเพิ่มขึ้นมากมากกว่าเดิมอีกนะครับ ตรงนี้ก็อยากจะขอขอบคุณครับทางด้านกศนโคกขมิ้นขอบคุณครับ